สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้พบกับครูเอนะคะวันนี้เรามาพบกันในวิชาภาษาไทยค่ะเด็กๆนะคะวิชาภาษาไทยของเราเราเขียนผสมคำระหว่างตัวพยัญชนะสระแล้วก็ตัวสะกดนั่นเองนะคะอ่าวันนี้เราก็จะมาเรียนต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วกันก็คือการอ่านและการเขียนประสมคำตัวสะกดนะคะลูกอ่ะเด็กๆพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะว่าเราจะไปอ่านนะคะและเขียนผสมคำตัวสะกดแม่อะไรกันนั่นเองอ่ะเมื่อพร้อมแล้วเด็กไปอ่านเลยค่ะ นะคะลูกวันนี้เขียนประสมคำตัวสะกดแม่กดนะคะลูกแม่กดมีดอเด็กเป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เด็กๆมาดูตรงนี้เลยนะคะลูกครูเอกก็จะแยกออกเป็นตัวพยัญชนะนะคะแล้วก็เป็นสระแล้วก็เป็นตัวสะกดนั่นเองทีนี้เรามาดูว่าตัวแรกของเราชอช้างออกเสียงว่าชอและเด็กๆสังเกตเลยอ่าแถวกลางนี่เลยเป็นสระเด็กๆสังเกตให้ดีนะคะลูกวันนี้เป็นสระที่มีหน้าที่อยู่บนพยัญชนะนั่นเองก็จะมีสระอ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 ีนะคะลูกแล้วก็มาด้านนี้เป็นสระอึสระอึสระอือและสระอือนั่นเองเด็กๆสังเกตนะคะลูกว่าอาทิตย์นี้ครูเอจะไม่ให้เด็กๆอ่ะเขียนสระเดียวกันครูเอก็จะเปลี่ยนสระไปเพราะว่าวันนี้จะเป็นสระที่มีหน้าที่อยู่บนตัวพยัญชนะนั่นเองนะคะเอาละเรามาดูกันเลยข้อหนึ่งเด็กๆอ่านพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะอ่าชอ อีดอชิดคำว่าชิดเวลาเขียนผสมคำแล้วเด็กๆเห็นไหมว่าครูเอจะเอาตัวสระอิอยู่บนตัวพยัญชนะแล้วก็ตัวสะกดอยู่ด้านหลังซึ่งวันนี้เราเรียนตัวสะกดแม่กดก็คือดอเด็กเป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะอ่ะต่อไปเลยตออีดอติดอ้าวติดเขียนยังไงเด็กๆต้องเขียนให้ได้นะคะเราก็จะเอาตอเต่ามาเขียนแล้วก็สระอยู่บนตัวตอเต่าแล้วก็ตามด้วยดอเด็กเป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะเด็กๆเขียนให้ถูกต้องนะคะอ่ะต่อไปข้อสามเลยรอรอเรือออกเสียงว่ารอรออีเด็กๆสังเกตนะคะลูกครูเอเปลี่ยนสระแล้วนะคะอ่าอ่ะรออีดอรีดรีดเขียนอย่างไรนะคะลูกอ่าต่อไปข้อสี่นี่คือฉอชิงเราจะออกเสียงว่าฉอนะคะฉออีดอฉีดฉีดนะคะลูกเด็กๆเขียนให้ถูกต้องใส่สระอีให้ตรงกับตัวพยัญชนะก็คือฉอชิงนั่นเองนะคะอ่าต่อไปเลย ยอยักษ์ออกเสียงว่า ยอ ยอ อึ ดอ ยึด อันนี้คือสระอึสระก็เปลี่ยนแล้วนะคะลูกเป็นสระอึออกเสียงว่าอึนั่นเอง ต่อไปออ่างออกเสียงว่าอ อ อึ ดอ อึดนะคะลูกอึดเด็กๆเขียนให้ถูกนะคะ ต่อไปข้อเจ็ด อ่าจอจานออกเสียงว่าจอ จอ อือ ดอ จืด เด็กสังเกตนะคะว่าสระก็เปลี่ยนอีกแล้วนะคะลูกเป็นสระอือนั่นเองนะคะอ่าต่อไปเลยข้อแปดมอม้าออกเสียงว่ามอ มอ อือ ดอ มืดอ่าเด็กๆต้องใส่ตัวสระให้ถูกต้องนะคะลูกเพราะสระวันนี้เราจะเรียนสระที่มีหน้าที่อยู่บนพยัญชนะ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องเติมให้ถูกต้องนั่นเองอ่ะเมื่อเราอ่านจบแล้วเด็กก็จะฝากใบงานของครูเอไว้นะคะลูกให้เด็กเขียนอ่าเป็นคำแล้วก็เติมตัวพยัญชนะสระแล้วก็ตัวสะกดให้ถูกต้องนะคะลูกอ่าเมื่อเสร็จแล้วเราก็จะมาเรียน วิชาภาษาไทยของเราเล่มภาษาไทยพัฒนาของเราเลยนะคะเด็กๆหยิบมาและเปิดหน้านี้เลยอ้าวเป็นหน้าที่เราเคยเรียนกันแล้วตั้งแต่ เทอมที่หนึ่งนั่นเองก็คือการเติมสระอายไม้ม้วนนะคะลูกเด็กๆมีช่องว่างให้เด็กๆเติมสระอายไม้ม้วนกันนะคะให้ถูกต้องนั่นเองนะคะเพราะหน้านี้เป็นให้เด็กรู้จักกับสระอายไม้ม้วนพอเติมเสร็จแล้วเด็กๆก็หัดอ่านกันนั่นเองนะคะลูกอ่าต่อไปเลยหน้านี้เลยเปิดไปอีกหน้าหนึ่งก็คือหน้านี้ก็เป็นการให้เด็กเติมตัวสระนั่นเองเด็กๆสังเกตว่าจะมีรูปภาพแล้วก็มีตัวพยัญชนะไว้ให้เด็กๆแล้วและอะไรหายไปเด็กๆสระนั่นเองให้เด็กๆนำสระมาเติมนะคะลูกให้มีความหมายตรงกับรูปภาพแต่ละรูปภาพที่เขากำหนดนั่นเองให้ถูกต้องแล้วเติมเสร็จแล้วให้เด็กโยงเส้นซึ่งเขาก็จะมีคำอยู่ด้านหลังให้เด็กๆจับคู่โยงเส้นคำที่เขียนเหมือนกันนั่นเองนะคะเด็กๆลองสังเกตให้ดีแล้วก็เติมให้ถูกต้องนะคะให้มีความหมายตรงกับรูปภาพเลยนะคะแล้วเราก็จะไปเรียนวิชาสิ่งต่างๆรอบตัวเรานั่นเองค่ะเด็กๆเรามาดูใบงานในวิชาสิ่งต่างๆรอบตัวของเรานะคะลูกเรายังอยู่กับหน่วยการเดินทางของเรานั่นเองนะคะอ่าเด็กๆมาดูหน้านี้เลยเดินทางตามป้ายจราจรอ้าวหน้านี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับป้ายจราจรของเรานั่นเองค่ะเด็กๆอ่าทีนี้เด็กๆมาดูนี่เลยนะคะลูกสนทนาเกี่ยวกับความหมายของป้ายจราจรต่างๆแล้วให้เด็กอ่ะใช้สีเทียนลากเส้นตามช่องทางพาพ่อและซันกลับบ้านนั่นเองอ่าเรามารู้จักกับป้ายจราจรของเราก่อนเลยนะคะลูกป้ายนี้เลยเด็กเคยเห็นไหมลูกถ้าเด็กเดินทางไปตามท้องถนนเด็กก็จะเห็นเลยนี่เราเรียกว่าป้ายให้เลี้ยวขวาขวามือเรานั่นเองนะคะลูกเลี้ยวไปทางด้านขวามือเราเลยอ่าอันนี้ป้ายต่อไปเราเรียกว่าป้ายวงเวียนจะอยู่ตามวงเวียนที่เป็นวงกลมๆกลาง ถนนนั่นเลยลูกเรียกว่าวงเวียนนั่นเองนะคะลูกอ่าอันนี้เลยเรียกว่าป้ายทางแยกลักษณะแบบนี้เป็นทางแยกเลยนะคะลูกอ่าต่อไป อันนี้เรียกว่าระวังคนข้ามถ้าเด็กเห็นป้ายลักษณะเนี่ยเรียกว่าระวังคนข้ามถนนนั่นเองนะคะอ่าแล้วป้ายแบบนี้เลยเรียกว่าอะไรเอ่ยเด็กๆหยุดนั่นเองเห็นป้ายแบบนี้แล้วหยุดเลยนะคะลูกเอาเลยค่ะเมื่อเด็กๆได้รู้จักกับป้ายจราจรต่างๆแล้วทีนี้เรามาทำนี่เลยกิจกรรมของเราก็คือพาพ่อและซันกลับบ้านนั่นเองโดยจะต้องลากเส้นตามทางผ่านป้ายจราจรทั้งหมดกี่ป้ายเอ่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าป้ายนี่เลยเอาเด็กๆมาเลยนะคะลูกอ่าอันดับแรกเลยพ่อและซันขี่รถจักรยานยนต์อ้าวอันดับแรกเลยเลี้ยวขวาขึ้นไปเลยอ้าวเดินทางตามนี้เลยแล้วไปเจออะไรเอ่ยป้ายวงเวียนอ้าวป้ายวงเวียนวนมานี่เลยแล้วต่อไปจะต้องผ่านป้ายสี่แยกเราก็มาไหนเอ่ยไปไหนมานี่เลยเด็กๆมาเจอป้ายสี่แยกนี่เลยต่อไปต้องไปหาป้ายระวังคนข้ามถนนต้องมาทางนี้เลยอ่าเจอป้ายนี้แล้วนะคะลูกอ่าต่อไปเป็นป้ายหยุดเราก็มานี่เลยมาทางนี้เลยอ่าถึงแล้วนะคะลูกอ่าเราก็ได้เดินทางครบอ่าตามป้ายจราจรทั้งห้าป้ายครบแล้วนะคะลูกเอาละต่อไปเรามาดูด้านนี้เลยหน้านี้ของเราเลยเดินทางอย่างปลอดภัยเดินทางอย่างปลอดภัยอย่างไรเอ่ยเอาเด็กๆมาดูนี่เลยแล้วลูกให้เด็กๆฟังเรื่องจากคุณครูนะคะแล้วก็วาดภาพประกอบเรื่องอ่าที่ฟังอย่างอิสระตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยนะคะลูกครูเอจะอ่าน ข้อความให้ฟังก็คือบ้านของซันอยู่ใกล้กับสวนสาธารณะคุณแม่จะพาซันไปเดินออกกำลังกายที่สวนสาธารณะทุกวันเราสองคนเดินบนทางเท้าทุกครั้งและถึงสวนสาธารณะด้วยความปลอดภัยนั่นเองอ้าวเด็กๆฟังข้อความแล้วเด็กก็วาดภาพเลยมีอะไรเอ่ยบ้านของซันแล้วก็ระหว่างทางมาสวนสาธารณะก็ต้องมีอะไรลูกถนนนั่นเองเด็กๆก็วาดถนนมาเลยแล้วก็มาถึงสวนสาธารณะที่มาออกกำลังกายนั่นเองเด็กๆสามารถวาดตามจินตนาการได้เลยนะคะลูกอ่าเสร็จแล้วเด็กก็ถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มเหมือนเช่นเคยค่ะ